กำลังจมน้ำธุรกิจฟิตเนสส่อเจ๊ง 50% วอนรัฐช่วยสินเชื่อ Soft Loan หลาย ๆ อาชีพกำลังเดือดร้อน บางอาชีพเจอคำสั่งจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 สั่งหยุดให้บริการ เพราะมองว่าเป็นสถานที่สุ่มเสี่ยง และหนึ่งในนั้นคือฟิตเนส ทันประวัติ เตชะภูวดลวิทิต ผู้จัดการกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย ในฐานะที่ปรึกษาสมาคมเพาะกายฟิตเนสแห่งประเทศไทย และเจ้าของ Act Life Fitness Club กล่าวในฐานะเจ้าของธุรกิจคนหนึ่ง หากสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ คงไปต่อไม่ไหว โดยเป็นธุรกิจหนึ่งใน 2,500 ผู้ประกอบการ จาก 5,000 รายที่ต้องเลิก โดยเขาลงทุนไปกับฟิตเนสแล้วกว่า 30 ล้านบาท ถึงแม้จะมีแค่สาขาเดียว แต่ก็ลงทุนไปมาก ใช้พื้นที่มากกว่า 1,500 ตารางเมตร สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อโควิด-19 ระบาด ธุรกิจแรกๆที่ถูกสั่งปิดคือฟิตเนส ฟิตเนสคือธุรกิจเพื่อสร้างเสริมสุขภาพที่ดี ลูกค้าที่มาเล่นก็ต่างคนต่างเล่น ไม่ได้มานั่งจับเข่าคุยกัน เครื่องเล่นเขาก็ให้เว้นระยะห่าง ให้แบ่งโซน ให้ฉีดพ่นฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ เขาก็ทำทั้งหมด แต่ถึงเวลาโดนปิด ทุกๆเดือนธุรกิจเขาติดลบเดือนละครึ่งร้าน ร้านก็เปิดให้บริการไม่ได้ ถึงเปิดได้ก็ขาดทุน อาจจะมีคนมาใช้บริการแต่น้อยมาก ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 โควิด-19 ยังไม่ระบาดมาก เปิดได้ จากเดิมมีสมาชิกมาใช้บริการวันละมากกว่า 100 คน แต่ตอนนี้มีประมาณ 40 คน รายได้จากเดือนละ 8-9 แสนบาท เหลือประมาณแสนต้นๆ ทั้งที่ค่าใช้จ่ายเท่าเดิม ค่าไฟเดือนละเป็นแสน ค่าเช่าพื้นที่อีก โดยอยากขอให้ภาครัฐช่วยเหลือในเรื่องของเงินกู้ Soft Loan จากธนาคารรัฐ เพราะบางคนไม่มีอะไรค้ำประกัน ขอแค่ 1-2 ล้านบาท เพื่อเอามาใช้หมุนเวียนให้ธุรกิจมันเดินต่อไปได้
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ